ณ ตลาดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไอ้เปี๊ยกหัวหน้าแก๊งหนูกำลังหาที่อยู่ใหม่ เออ ที่นี่อุดมสมบูรณ์ดี เหมาะแล้วที่จะพาพรรคพวกครอบครัวของข้ามาอยู่ และแล้วเจ้าเปียกก็พากองทัพหนูเข้ามายึดพื้นที่ตลาดนี้ทั้งหมด พวกมันสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ไล่กัดแทะข้าวของในตลาดไปหมด ร้อนถึงชาวบ้านต้องไปขอร้องให้กองทัพแมวช่วยมาจัดการกองทัพหนูที
ได้เลยนุชข้าขอแค่ปลาทูแจกพรรคพวกข้าก็พอ
และแล้วกองทัพแมวก็บุกอย่างเป็นระเบียบเข้าจัดการกองทัพหนูทันที นายพลตุงตุงหัวหน้ากองทัพแมวจัดการสั่งลูกน้อง
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผม และคอยรับคำสั่งผมปฏิบัติหน่วยราบเข้าประจำที่หน่วยกองหมุนเข้าประจำด้านหลังลูลู
ทั้งสองฝ่ายตะลุมบอนกันอย่างดุเดือดกองทัพแมวและกองทัพหนูต่อสู้กันตั้งแต่เช้ายันเย็น จนสุดท้ายกองทัพแมวได้รับชัยชนะ พวกนายชนะแล้ว เย้ ขอบคุณพวกนายมากที่มาช่วยจัดการหนูให้ฉัน ชาวบ้านต่างแสดงความดีใจกับนายพลตุงตุงและกองทัพหนูอย่างมาก ฉลองกัน เรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่